สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบโทนี่นะครับวันนี้โทนี่พาทุกคนมาอยู่บ้านในโครงการแถวสันกำแพงนั่นเองนะครับ บ้านหลังนี้จะเป็นบ้านแฝดนะครับ จะมีเนื้อที่อยู่ที่39ตารางวานะครับ บ้านหลังนี้จะเป็นบ้านไซส์ขนาดที่ไม่ใหญ่มากนะครับเป็นไซส์ขนาดเล็กเหมาะสำหรับครอบครัวขนาดเล็กนะฮะก็จะมีอยู่ทั้งหมด3ห้องนอนนะครับ2ห้องน้ำนะฮะ สำหรับ จอดรถเนี่ยถ้าเป็นรถคันเล็กนะครับสามารถจอดได้2คันนะฮะสำหรับรถอีโคคาร์นะครับแต่ถ้าเป็นรถกระบะเนี่ยน่าจะจอดได้คันเดียวนะครับ บ้านหลังนี้เนี่ยอายุอยู่ประมาณ 6-7 ปีแล้วนะครับในส่วนของค่าส่วนกลางเนี่ยก็คือ ปีหนึ่งประมาณ 8,400 นะครับสามารถที่จะแบ่งจ่ายได้ด้วยนะในโครงการนี้ก็ยังมีสโมสรมีฟิตเนสมีคลับเฮาส์ให้ด้วยนะครับ บ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้านที่อยู่ในสภาพที่พร้อมที่จะเข้าอยู่ได้เลยนะครับ ทำเลที่ตั้งเนี่ยก็จะอยู่แถวแยกตลาดเจริญเจริญนะครับใกล้ กับพอเมลาด้านะครับใกล้ตลาดสด นะแล้วก็ติดวงแหวนรอบ3ไปสนามบินเนี่ยใช้เวลาเดินทางเนี่ยประมาณ 15-20 นาทีโดยประมาณนะครับ ในส่วนของห้องครัวนะครับก็จะมีซิงค์นะครับมีเตาแก๊สให้นะครับอันนี้โทนี่ก็จะพาทุกคนไปดูในโซนของหลังบ้านนะครับ ในส่วนของหลังบ้านหลังนี้นะครับก็จะมี เครื่องซักผ้าให้นะครับก็ต่อเติมด้านหลังให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของ living นะครับเขาก็มีเครื่องปรับอากาศให้นะฮะในตรงนี้ก็ยังมีฮูดดูดควันให้นะครับสำหรับในการ ทำอาหารไม่ให้กลิ่นเนี่ยเกิดฟุ้งนะครับ ในส่วนของ ตรงนี้นะครับก็ยังมีห้องเก็บของใต้บันไดให้ด้วยนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่ไม่ได้ว่า เป็นบ้านไซส์ใหญ่นะครับเหมาะสำหรับครอบครัวขนาดเล็ก ในโครงการนี้ก็ยังสามารถที่จะปล่อยเช่าได้นะครับก็คือหลังหนึ่งที่ผมปล่อยเช่าไปให้ลูกค้าต่างชาติเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 16,000 ถึง 17,000 นะครับ ได้เลยนะฮะก็ยิวก็ได้อยู่ประมาณ 6% ได้อยู่นะครับ สำหรับห้องนี้นะครับก็มีเครื่องปรับอากาศมีเตียงให้นะครับแล้วก็ ในส่วนของชั้นบนเนี่ยห้อง master นะครับหรือห้องนอนอื่นๆเนี่ยจะต้องแชร์ห้องน้ำด้วยกันหมดเลยนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับก็เป็นวิวติดทุ่งนาเลยนะครับวิวสวยมากๆเลย พาไปดูในส่วนของห้องน้ำนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับว่า3ห้องด้านบนนี้ก็คือจะใช้ห้องน้ำแชร์ด้วยกันหมดเลยนะครับในส่วนของห้องนี้ก็เป็นห้องที่ใหญ่ที่สุดแล้วนะครับก็มีตู้เสื้อผ้าให้นะฮะก็สามารถที่จะเดินจากห้องนี้ แชร์เข้าไปยังห้องน้ำได้เลยนะฮะในส่วนตรงนี้ครับก็เป็นส่วนของระเบียงหน้าบ้านนะครับเดี๋ยวโทนี่จะเปิดให้ดูนะครับ เราสามารถที่จะเดินออกไป ยัง โซนตรงนี้ได้นะครับ บ้านเนี่ยจะหันหน้าไปทางทิศใต้นะครับ บ้านหลังนี้เสนอขายราคาอยู่ที่ 3,050,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ สามารถที่จะยื่นเข้ากู้ธนาคารเนี่ยได้ 3.4 ล้านนะครับ ก็เท่ากับว่าบ้านหลังนี้สามารถที่จะกู้เงินเหลือได้นะครับ ทุกคนนะฮะ ก็ใครที่อยากจะขอข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับบ้านหลังนี้ก็สามารถที่จะ คอมเมนต์หรือโทรมาสอบถามกับโทนี่โดยตรงได้เลยนะครับ ท้ายนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้โทนี่ด้วยนะครับ แล้วตามดูนะครับว่าคลิปหน้าเนี่ยโทนี่จะพาทุกท่านไปดูบ้านหลังไหนในโครงการสวยๆอีกนะครับ ก็ใครที่อยากต้องการให้โทนี่ไปรีวิวขายบ้านขายที่ดินขายคอนโดให้นะฮะก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามเข้ามาโดยตรงได้เลยนะครับ เดี๋ยวโทนี่จะทิ้งรายละเอียดและเบอร์โทรไว้ให้ครับ วันนี้โทนี่ต้องขอไปก่อนนะฮะ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ